พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะที่ซาบะ นี่ KFC ที่นี่ครับ ไม่เอาดีกว่า มีบิงชุนเนี่ย บิงชุนแฟรนไชส์จีนเนี่ยเลย คน2ริงกิตก็16ให้ผมลองซันเดย์ก็ได้งั้น Hello Chocolate Oreo Sundae Yes Thank you ใครที่มาเที่ยวมาเลไม่ต้องกลัวนะฮะเนี่ย ถ้าไม่มีเงินสดก็สามารถใช้ตัว QR ธนาคารกสิกรอะไรก็สามารถซื้อได้คุณสแกนเข้าไปอย่างเดียวแต่ว่าจะโดนค่าแรกอะอยู่ที่ประมาณ 3% มั้งมันมีการข้อตกลงระหว่างอาเซียนนะกับแบงก์ชาติไทยอะว่าการสแกนมันจะสามารถ ซื้อได้ โอเค thank you ตอนนี้นะเห็นนะ นี่ร้านซ่อมโทรศัพท์เหรอครับ นี่แฟรนไชส์เหรอเนี่ย Restaurant Q Time Taste of Arabia เห็นไหมนี่เป็นแฟรนไชส์ร้าน นี่ไก่ทอดอ๋อมีเมนูข้าวด้วยเห็นไหมเบียร์นี่พวกข้าวเบียร์นี่เนี่ยแต่งตัวสไตล์อาหรับหมดนะเป็นฟาสต์ฟู้ด สไตล์อาหรับทำไมบ้านเราไม่มีอ่ะ หรือว่ายังไม่ค่อยนิยมไม่คุ้มหรอ แปลกดีนะ นี่ร้านนี้ขวามือเนี่ยที่ผมกำลังให้ดูเนี่ย ร้านบุหรี่ไฟฟ้านะครับมันมีหลายแบบเลยนะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย16 ริงกิต80 กว่าบาท100 กว่าบาทเอง เนี่ย คุณรู้ไหมว่าผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของพวกเวฟเนี่ยไปอังกฤษอ่ะคือมาเลนะมาเลรวยแบบเงียบๆจากอุตสาหกรรม e-cigarette บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย แล้วคำถามคือประเทศไทยอ่ะทำไมถึงไม่ได้ขายบุหรี่ไฟฟ้า มันมีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าจากปาร์ตี้ไหนที่เขาไม่โอเคเขาไม่โอเคเพราะอะไรอ่ะเนาะ ผมก็ไม่รู้นะไม่ได้อยู่วงในเดี๋ยวรู้เองอ่ะบางอย่างก็ <laughs> รู้ไปก็เท่านั้น ไม่ได้อยู่วงการนี้ไง ร้านอาหารไทยไม่ค่อยมีนะ MK อะไรตีตลาดที่นี่ไม่แตกเลยนะ A&W A&W แต่ที่ไทยไม่ค่อยเปิดอาจจะไม่ค่อยถูกใจ ไม่มีอะไรแล้ว 6:50 แล้วนะฮะก็ ไม่ทันแล้วถ้าผมจะไปที่ไหน ไปห้างเหรอทันไหมก็อาจจะเดิน2 ชั่วโมงหนึ่ง แต่ห้างใหญ่ผมไม่อยากไปชั่วโมงเดียวไม่พอเราจะขับรถเวียนๆหน่อยแล้วกันนะในฝั่งนี้เพราะฝั่งเหนือผมอาจจะไม่กลับมาแล้วมันค่อนข้างไกลครับ พรุ่งนี้ผมอยากไปฝั่งใต้เพราะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ ผมออกบูธ ร้านสเต็กนะครับ โอ้ คนเยอะเนี่ย เป็นร้านสเต็กทั้งนั้นเลย ผมเสียดายมากเลยผมไม่รู้ว่ามีร้านสเต็กที่นี่ งั้นผมจะกินสเต็กแทนแล้ว ในร้านนี้คนเยอะมากเลยร้านสเต็กอ่ะ ไอ้โคตรเสียดายเลยผมไม่ได้มาลองสเต็กหรือลอง street food ดีวะ <laughs> ผมอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> เสียดายจัง เอาไว้มาแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปที่มอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะหาว่าผมจะเวียนไปที่ไหนนะครับ ผมขับรถเวียนเมืองนะแล้วก็ไปเจอว่าร้านนี้คนเต็มหมดเลยเต็มจริงๆอ่ะไม่มีที่นั่งเลยอ่ะครับก็เลยมาดูว่ามีขายอะไรบ้างก็เป็น food court อ่ะ มีน้ำ มีซาเตะมีพวกนี้ครับ เนี่ย sudah order ya tadi saya sit down ya มี ก็มีหลายอย่างอ่ะตั้งไหนวะ แยกเหรอ นั่งข้างในก็ได้วะ ก็มีปลาอ๋อข้างในเป็นร้านอาหารไทยนะ อ๋อนี่มีปูซีฟู้ดเหรอครับ นี่ร้านอาหารไทยเนี่ยต้มยำกุ้งต้มยำปลา ทางนี้แล้วกันงั้น ผมชิมซาเต๊ะแล้วกันเพราะว่าซาเต๊ะเมื่อวานที่ผมซื้อผมก็ยังไม่ได้กินเลยซาเต๊ะไก่เมื่อวานอ่ะก็ มาชิมที่นี่แหละนะอยู่ในตู้เย็นอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้กิน <laughs> ผมยังไม่ได้ไปตัว street food เลย ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวค่อยรออาหารมาก่อนนะครับ ร้าน ปุตราต้มยำซีฟู้ดเนาะเปิดเที่ยงวันจนถึง5 ทุ่มเนี่ยดูว่ามีอะไรบ้างเนาะอันนี้รูปดู เนี่ยก็มีพวกซุปอะไรเนาะ คือร้านอาหารไทยนั่นแหละมีหมี่ก๋วยเตี๋ยวมีข้าว มีไข่มีส้มตำเนี่ยกระบูน่าจะเป็นส้มตำเนี่ยกระบูคนที่นี่น่าจะชอบกินอาหารไทยนะมันก็เลยมากันเนื้อก็เลยเยอะเนื้อมีหลายรสชาติสามารถราดได้หลายแบบ ปลาก็สามารถราดได้หลายแบบฮะ ก็คิดเป็นกรัมอ่ะ100 กรัม8 ริงกิตเนาะ8 ริงกิตก็84เอ๊ะ64 บาท กิโลหนึ่ง640เนี่ยอันนี้ ตัวเดียวแต่ว่าแล้วแต่ไซส์แต่ส่วนตัวนี้ก็กุ้งมังกรเนี่ยน่าจะเขาบอกว่าขั้นต่ำ2ตัวก็มีปลาหมึกมีหอยมีปลาไหลบลุดคือปลาไหลเนาะผมอยากกินผักอ่ะเดี๋ยวให้เขา ห่อกลับบ้านหน่อยเดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้ก็ได้ครับ มาชิมอันนี้ก่อนนะกันอ่ะซาเต๊ะ นี่คือซาเต๊ะเขานะฮะ ปัญหาคือผมไม่รู้อันไหนคืออันไหนเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันหมดเลย แยกไม่ออกเลย น่าจะต้องชิมรสชาตินี่น่าจะเป็นเนื้อครับ เนี่ย น่าจะเป็นเนื้อเนาะ เนื้อจริงด้วยฮะก็โอเคมันไม่นุ่มมันแข็งแข็งแต่ไม่ได้เหนียว รสชาติถือว่าปานกลางบ้านเรามันรสชาติแบบเน้นๆเลยแต่ที่นี่รสชาติมันยังไม่สุดอ่ะ กินได้ไหมผมถือว่ากินได้นะ สั่งเก๊กฮวยมะนาวเนาะคือผมสั่ง3อย่างเขามีอยู่3อย่างเขามีไก่แพะวัวเมื่อกี้นี่คือวัวเพราะมันดูแบบ สีมันคล้ำที่สุดเนาะดำที่สุดไอ้ตัวนี้ผมเดาว่าเป็นแพะไอ้ตัวนี้เป็นไก่เดี๋ยวจะลองไก่ก่อนนะก็จะออกไหม้ๆหน่อยนะเห็นไหม ไหม้ๆหน่อย ไก่อร่อยเลย ไก่อร่อยถ้าตัดส่วนที่ไหม้ออกนะอร่อยเพราะว่ามันเด้งดึงอ่ะ มันเด้งดึงแล้วก็นุ่มด้วย เนี่ยเนื้อไก่ข้างในอ่ะอร่อยรสชาติได้อยู่ นี่คือเนื้อ แพะ เนี่ยมีจุดที่ไหม้เนี่ยเห็นไหม แต่รสชาติโดยรวมอร่อยครับอร่อยผมยังไม่ได้ให้ดูนะอยู่ไหนดูนะเนี่ยอยู่ตรงนี้ Jalan UMS เนี่ย Jalan UMS ด้านเหนือของกอตากินาบาลูอ่ะที่ตอนแรกอ่ะผมจะไป Fried Chicken เขาบอกว่าที่นี่มันมี Fried Chicken ชื่อดังชื่อ Borenos เนี่ยเห็นไหมมันมี Borenos Fried Chicken มันเป็นไก่ชื่อดังของที่นี่แล้วผมว่าจะไปแต่ว่าก็มาเห็นร้านนี้ก่อนคนเยอะมากเลยแล้วเห็นเป็นอาหารพื้นเมืองไม่เห็นเป็นชื่อว่าเป็นชื่ออะไรผมก็เลยเวียนดูแล้วกันก็เวียนเวียนอยู่3รอบกว่าจะเจอว่าวิธีการเข้ามันเลยไปแล้วไงคนดูนะแถวนี้นะมันก็จะมีวงเวียนใหญ่เห็นไหมแล้วก็จะมีมหาลัยด้วยมหาลัยเนี่ยตุนกูอับดุรามานก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของ ที่มาเลเซียเนี่ยถ้าผมขับตรงไปก็จะขึ้น สะพานกับโกตากินาบาลูในเมืองแล้วแหละใกล้ใกล้กับชายหาดเนาะเดี๋ยวผมจะไป อีกทางหนึ่งดีกว่าลองดูนะที่นี่ถ้าใครมา มันมีอาหารไทยอ่ะถ้ามาเป็นครอบครัวน่าจะได้กินหลายอย่างพอดีผมมาคนเดียวไงก็เลยไม่ได้ชิม ตอนนี้อยู่เขตของมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัย Science เป็นมหาลัย วิทยาศาสตร์ของที่นี่นะฮะที่ กอตากินาบาลูนะ KK เป็นมหาลัยที่ใหญ่นั่นแหละถ้าเทียบกับที่ทางใต้ก็เทียบกับมอ.สงขลานครินทร์นะครับ ก็จะเป็นขวามือผมเนี่ยก็จะเป็น Clock Tower เนาะข้างหลังนั่นเห็นไหม Clock Tower ขวามือจะเป็น library ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ จำภาษาไทยไม่ได้ดิ ขับแบบฟรีแล้วกันนะ จะไปดูไปเรื่อยๆ ก็จะมีคณะหลายๆคณะในนี้นะ มีคณะวิทยาศาสตร์ด้วย กฎหมาย อะไรทั้งหมด ขับเวียนๆดูนั่นแหละครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ แล้วก็ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้ว มันก็ไม่มีคนอยู่แล้ว ดูสภาพก็ค่อนข้างใหญ่ ถนนก็กว้างนะ ไม่มีคนเลยนะ ถ้าอยู่มหาลัยที่ผมเคยเข้าที่ไทย ถึงเวลานี้มันก็ยังเป็นเวลาที่มีคนปกติอยู่นะ ก็ยังมีเด็กนักศึกษาอยู่ที่นี่ ไม่เจอเลยนะ สงสัยต้องมาตอนกลางวันแล้วแหละ ถ้าจะมาก็คงต้องมาพรุ่งนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ University Malaysia Sabah UMS นะฮะ จะมาให้ดูบรรยากาศรอบๆข้างหน่อย คือมันเป็นภูเขาอ่ะ มันเป็นภูเขาที่ติดทะเลด้วย เพราะฉะนั้นมันจะมีคณะต่างๆ ที่พวกคณะประมงอย่างเงี้ย ก็มีทั้งหมดเลยที่นี่ นี่ผมมาตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นบรรยากาศอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าผมตั้งใจว่าจะมาหยุดนี่เพื่อที่จะถ่ายรูปบรรยากาศนี่แหละครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมก็เป็นภูเขาอ่ะ ถนนก็เป็นภูเขามากเลย คือพื้นที่มันใหญ่มาก ใหญ่สุดๆเลย ผมว่ามอใหญ่แล้วที่นี่ใหญ่กว่าอีกอะฮะ พื้นที่ป่าก็ยังเป็นที่นี่ไง แล้วก็มีพื้นที่ภูเขาข้างบนก็ยังเป็นของที่นี่เหมือนกันไง ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปวันนิดนึงพาโนรามาวิวเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตั้งใจว่าจะมาอีกรอบนึงครับพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ามี น้องๆนักศึกษาที่จะยอมเป็นไกด์ให้ไหม เพราะว่า ผมจะมาพิพิธภัณฑ์ฝั่งนี้แต่ว่าพิพิธภัณฑ์ปิดแล้วมีอยู่ 2-3 พิพิธภัณฑ์แล้วก็มีอควาเรียมด้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปีนเขา ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่เขามันก็จะมีที่แหล่งท่องเที่ยวอีกขับรถประมาณสักครึ่งชั่วโมงอ่ะผมว่าคุ้มอ่ะรีบไปออกมาตั้งแต่เช้าๆมาเยือนที่นี่ให้ครบแล้วก็ไปขึ้นไปที่เขาอะครับแล้วก็ลงมาก็ค่อยไปในเมืองครับครับ เมื่อกี้นี้ออกมาจากมหาลัย UMS นะครับ ก็ผ่านทางนี้แล้วก็เห็นว่ามันมีตลาดนัดเนี่ยแสงเต็มไปหมดเลยมีตลาดนัดอ่ะมันติดทะเลเนี่ยที่เป็นเกาะเนี่ยดูนะอันจุงปดานา food court คือตอนแรกผมจะกลับไปที่จายาสตรีทแต่คิดไปคิดมาก็ไม่เอาดีกว่าไหนๆก็ จายาเมื่อวานมาแล้วไงแค่อยากกลับไปชิมตัวแพะแกะหรือแพะไม่รู้เมื่อวานอ่ะแต่มันรูปมันเป็นรูปแกะนะ ก็มาดูฝั่งนี้ดีกว่าว่าคนเยอะกว่าไหมถ้าคนเยอะกว่าก็โอเคจะได้คือเราก็มาที่ใหม่กันบ้างเนาะเพราะพรุ่งนี้ผมไม่ได้แวะแถวนี้แน่นอนเลย พรุ่งนี้ก็เก็บบูธอะไรให้เรียบร้อยก็มาดูที่อื่นแล้วเนาะ ก็มีอาหารดอง มีถั่ว ก็มีถั่ว สั่งถั่วดีกว่า ฮัลโหล Berapa ya?
RM5 satu cup.
Ya, satu ya.
Satu.
Ya. 5 ริงกิตนะ Ya. Thank you. 5 ริงกิตเนาะ เอ้ portion มันน้อยนะ40 บาทในบ้านเรา20 บาทนะเอ๊ะประมาณนี้20ก็เอ๊ะน่าจะพอๆกันแหละ ขายติดกัน3เจ้าเลยนะฮะ4เจ้าเขาขายติดกัน4เจ้าเลยนะบ้านเราเขาก็ขายกันอะ
Guys, sate guys.
<laughs>
Ada ayam daging kambing guys, di Anjung guys.
ปกติ โอ้ขายถั่วขายโอ้ มันซ้ำๆกันเลย อย่าเรียกว่า night market เลยนี่ไม่ใช่ night market แล้วเฮ้ยร้านนี้ทำไมคนเยอะจัง มันมีร้านที่ขายถั่วกับ ข้าวโพดนะเต็มไปหมดเลยนะแต่มีร้านเดียวเลยที่คนเข้าแถวไม่หยุดเลยอะ ร้านที่อยู่หัวมุมสุดอะ คือร้านอื่นอะเงียบเหงาแต่มีร้านนี้คนเข้าแถว5 คน 6 คนเนี่ย คุณแสดงว่ามันต้องอร่อยอะ อ๋อรู้แล้วเขาขายอะไรรู้ไหมคนอื่นไม่น่าจะมีเมนูนี้ นี่คือข้าวโพดที่เหมือนบ้านเราอะไออบเนยอะอ๋อข้าวโพดอบเนยไอ้นี่เองคนก็เลยเข้าแถว ร้านอื่นอาจจะไม่มีข้าวโพดอบเนยแบบนี้สรุปคือมันก็คือข้าวโพดอบเนยบ้านเรานี่เองคนก็เลยชิมกันใหญ่ คนเข้ามาแถวต่อแถวเรื่อยๆนะส่วนร้านข้างๆเงียบเหงา แปลกจัง อ๋อร้านอื่นก็มีเมนูนี้เฮ้ยแปลกจังน้องคนข้างๆตบยุงเลยนะเนี่ยคนข้างๆก็ไม่มีอะไรทำแทนที่จะขายเขาก็ไปล้างจานแทนนะ คนอื่นก็นั่งแบบทำหน้าบูดแล้ว สรุปว่าผมก็มาลองต่อแถวนะ คิดนานจากเดิมที่จาก 5 คนเหลือ 3 คน ตอนนี้มาจากอีกฝั่งหนึ่งอะครับ เนี่ยลุงแกอยู่ที่มุมสุดอะคือท้ายเลยอะแต่คนที่มาจากต้นซอยเดินมาจนมาหาลุงแกเพื่อซื้อข้าวโพดอบเนยของลุงคนนี้เนี่ยแล้วจากเดิมเหลือ 3 แถวรอเรื่อยๆรอเรื่อยๆจนตอนนี้10 คนเนี่ย ผมก็เลยต่อแถวบ้างแล้วกันงั้นอ่ะลองชิมดูน่าจะอร่อยนะอ๋อนี่นะเขาเอานมข้นหวาน นมข้นหวานเทเข้าไป แล้วก็ผสมกับเนยแล้วก็ผสมอะไรอีกไม่รู้ แล้วแต่เราสั่งผสมช็อกโกแลตได้ด้วยนะนี่น่าติดป้ายนะ ถ้ารอร้านข้างๆไม่ไหวมาร้านนี้ก็ได้ โอ้เนี่ยเขาให้ล้นมากเลย เขาให้ล้นมากเลย ราคา 32 บาทนี่ให้เยอะกว่าที่หาดใหญ่ 3 เท่านะ Ya. Halo ya. Ini ya. Susu margarin. Satu ya. Susu margarin satu ya. Kacang satu juga. Ya. Ini ya. มีเมนูอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ให้เลือกเอา ผมก็สรุปว่าผมได้ถั่วจาก 2 ร้าน เขาให้เยอะนะ ล้นแก้วเลย โอเค yeah, thank you. อ๋อ นี่เขาแกะข้างๆเนี่ย มีการใช้แรงงานเด็กด้วย ให้เด็กแกะ เดี๋ยวผมจะชิมแล้วนะครับ นี่นะ เนี่ยให้แก้วล้นเนี่ย ล้นจนมันหกเลยอ่ะ ใส่ถุงก็เดี๋ยวก็จะตักเอาแล้วกันนะ ก็ผมว่าหวานนะ อร่อยดี เอาง่ายๆนะ มันคือข้าวโพดอบเนยบ้านเรานั่นแหละครับ ก็ถ้าเป็นข้าวโพดอบเนยทำไมคนถึงเยอะเนาะรสชาติมันต่างกันตรงไหนวิธีทำมันก็น่าจะเหมือนกัน วัตถุดิบก็น่าจะเหมือนกันหมดเนาะ แต่ทำไมคนถึงเยอะอ่ะ ผมยังหาคำตอบไม่ได้เลย รสชาติอร่อยกว่าเหรอ ตอนแรกผมแค่จะมาซื้อแล้วผมจะกลับแล้วแต่เดินไปเดินมาผมเห็นเนี่ยฝั่งข้างใน เมื่อกี้ตลาดนัดมันอยู่ข้างนอกนู่นนะ เห็นไหมตอนนี้ข้ามรั้วไปนิดนึง ตอนนี้อยู่ที่ร้านค้า มันก็มีร้านค้าร้านอาหาร มันเป็น food court อ่ะ มันเขียนว่าเป็นอ่าวเซเลราตันยุงคืออ่าวไง โอ้ ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยกี่โมงเนี่ยว่าจะ4 ทุ่มแล้วอันนี้4 ทุ่มที่นี่แล้วเนี่ย อันนี้ food court ฮะ โอ้มีไอฉะด้วยเห็นไหมมีร้านกาแฟด้วย มีดนตรีสดด้วย สั่งน้ำหน่อยผมหิวน้ำนะ Mineral satu. Halo, halo ya. Mineral water satu ya. Ya. 1.5. Seringgit ya? Oh, 1 ringgit. Setengah. Selesai. Ya, ya. Oke ya. ไอ้ข้าวโพดอบเนยนะ เนี่ยเห็นไหมให้เยอะมากเลย ก็ยังมีน้ำอยู่ข้างในไอ้ตัวนมอ่ะ นมข้นหวานกับมาการีนอ่ะก็ตกข้างล่างอ่ะ ที่นี่เนาะรอบๆอ่ะผมให้ดูนะบรรยากาศรอบๆ เมื่อกี้นี้ก็คือเขาอยู่ประมาณข้างถนนนะ ถ้าคุณเดินมาอีกนิดนึงเข้ามาข้างในก็จะเจอเนี่ย อ่าวเซเลราก็เขียนว่าตันยุงเซเลราเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็คืออ่าวนี่แหละมีคนเล่นดนตรีสด มันก็มีร้านอาหารต่างๆ เยอะอยู่นี่ก็4 ทุ่มที่นี่แล้ว 4 ทุ่ม 12 นาที ก็ยังพอมีร้านอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็ปิดแล้วแหละก็แต่ว่ายังมีร้านเปิดคนยังมากินชิลๆอยู่ครับฝั่งข้างนอกนี่นะคุณเห็นไหมไอ้ที่มืดๆตรงนั้นอ่ะมันคือทะเลครับก็เขาก็เลยเรียกว่าเป็นอ่าวนั่นแหละเซเลราคือรสชาติก็แล้วแต่เขาจะตั้งชื่อเลยเป็น food court ง่ายๆเป็น food court family food court มีบ้านบอลสำหรับพาเด็กๆเล่น มีแมคโดนัลล์มีไอชา มีร้านกาแฟด้วย ก็สำหรับนั่งชิลๆ อากาศถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ร้อนนะ อาจจะอยู่ใกล้ทะเลด้วยลมมันพัดมาเรื่อยๆครับ สั่ง เป็นลูกชิ้นสไตล์อินโดนะฮะ เนี่ยนะเขาก็ใส่ พอดีเมื่อกี้เวียนเวียนมีอยู่สองสามร้านมั้ง ผมก็เลยเลือกร้านนี้มีคนนั่งข้างหน้าเยอะสุดแล้ว ผมถึงที่พักแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ที่ถ่ายรูปว่าไปซื้อไอ้บะโซ่ของ ลุงกับป้าเหรอเรียกว่า ตายายเมื่อกี้นี้กันเพราะอายุค่อนข้างมาก ราคาเมื่อกี้นี้ผมจ่ายไป10 ริงกิตเนาะ80 บาท จริงๆก็จะมีเส้นนั่นแหละ มีหมี่ด้วยแต่ผมไม่เอาหมี่เขาก็เลยให้มาแบบนี้ 80 บาทนะ เนี่ยบะโซ่คำว่าบะโซ่เนาะมันเป็นลูกชิ้นของอินโดครับ เป็นลูกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แต่ให้เยอะนะแต่ว่าให้เยอะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่ผมไปกินในห้างอ่ะก็ให้แค่ 3 ลูก 2 หรือ 3 ลูกเองนะบะโซ่ลุงอ่ะให้เยอะกว่ามี 5 ลูกเล็ก เฮ้ย6 ลูกเล็ก ตีนไก่ 2 ขาไก่เนี่ยมี 2 แล้วก็มีบะโซ่ชิ้นใหญ่อีก 1 เฮ้ยให้เยอะกว่านะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติหน่อย รสชาติถือว่าใช้ได้เป็นรสชาติบะโซ่ทั่วไป อร่อยกว่าบะโซ่เมื่อวานที่ผมไปซื้อที่ไอ้กายา night market ผมเมื่อวานเหมือนกับเขาผสมแป้งเยอะไปซึ่ง มันความเป็นแป้งยังค่อนข้างเยอะกว่ากัดแล้วมันยัง เหนียวเหนียวแป้งเหนียวแบบแป้งอันนี้เป็นบะโซ่ชิ้นใหญ่นะเดี๋ยวผมลองกัดดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันก็เหมือนชิ้นเล็กนั่นแหละแต่แค่เขาปั้นเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยเห็นไหม เกาะโบเนโอเนี่ยตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยมาเลบรูไนเนี่ยเขาปลูกพริกไทยดำ เยอะแล้วก็เป็นพริกไทยดำพรีเมียมเวลาไปถามว่ามีพืชการเกษตรอะไรที่เขาภูมิใจก็จะมีกาแฟกับพริกไทยดำนี่แหละสองอย่างเลยที่เขาบอกหลักๆก็อย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้ที่ผมขับเนาะมันเป็นภูเขาเยอะพอมีภูเขามันก็เป็นพื้นที่เย็นเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีพวกชาด้วยอ่ะชาแต่เขาไม่ค่อยพูดถึงก็กาแฟมากกว่าคนที่นี่ก็เลยดื่มกาแฟ กันค่อนข้างเยอะร้านกาแฟดังๆก็มีเนี่ย Kopi Ping เนี่ยเป็นแฟรนไชส์ชื่อดังผมไปอ่านรีวิวเขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณอยากเจอเจ้าของเนาะคุณไปสาขาเมาดาอะไรสักที่หนึ่งเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ไป นี่ผมตั้งใจว่าพรุ่งนี้ผมมี plan trip แล้วพรุ่งนี้ผมจะไปตอนเช้าผมจะไปที่ฝั่ง north เมื่อกี้นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาฝั่ง south จนถึงเย็นๆหน่อยฝั่ง south เพราะผมจะไปดูไอ้ KK Mall ห้างที่ใหญ่ที่สุดที่นี่ด้วยครับเนาะไปดูตลาดว่าเขาขายอะไรกันบ้างคนที่นี่ซื้ออะไร เพราะว่าห้างที่ผมไปก่อนหน้านี้ห้างมันคนเงียบๆหน่อยมันเป็นสไตล์แบรนด์ luxury ส่วนห้างเมื่อกี้นี้ที่ผมไปอ่ะมันก็เป็นห้างระดับกลางอ่ะที่มันก็ออกแนวแบบ โลตัสอ่ะเนาะโอเคนะครับ
จริงๆเขา drop ผมตรงนี้ได้ คือเมื่อวานอ่ะมันมีเคสไงว่าเรียก Grab แล้วโดน drop ไกลจากที่พัก ไกลแบบน่าเกลียดอ่ะต้องเดินอ่ะก็คือจุดเมื่อกี้เนี่ยที่ผมต้องยูเทิร์นจุดเมื่อกี้นี่เลยเขา drop ผมอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วเดินกัน3คนกับพี่ที่มาจากเชียงใหม่คนนึงก็ โมโหกันอยู่เฮ้ย drop อย่างนี้ drop อย่างนี้ได้ยังไงวะคุยกันกับพี่เขาแหละเอ้ยถ้า ไอ้ Grab มันทำแบบนี้กับคนพื้นที่อ่ะคนพื้นที่อ่ะไม่ยอมแน่นะเนี่ยคนไทยใจดีหรอก น่าเกลียดมากเมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้ไปรีวิวที่ Grab เลย เดี๋ยว จะกลับที่พักผมต้องรีวิว Grab แล้ว ว่าโดนทิ้ง โอเค ผมถึงที่จอดรถแล้วนะฮะ อันนี้เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมสังเกตดูคอนโดนี้แทบไม่มีมอเตอร์ไซค์เลย เดี๋ยวก็ผมปิดกล้องแล้วนะครับ งั้นก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้าหน่อยครับ